ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับ มานะ มื้อนี้วันที่ 23 นะครับ 23 สิงหานะครับนะ เพราะว่า FC ของ Winya เองเนาะ โทรมาบอกว่า โอ้ย น้ำเขื่อนมาแห้งแฮงเลยนะครับ FC Winya บอกว่า อำเภออุบลรัตน์หรือว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั่น เพิ่นจะมีการปิดสปิลเวย์ คือว่าช่วงนั้นเพิ่นระบายน้ำหลาย โอ้ น้ำแห้งมากเลยนะครับ น้ำเขื่อน อ่ะ เบิ่ง คุยเรื่องนี้กันนะครับ น้ำเขื่อนลดลงหลายที่สุดเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น น้ำเขื่อนคือน้อยแท้นะครับ นี่เพิ่งจะเดือนสิงหา กันยา ตุลานี่ ถ้าเกิดฝนบ่มี น้ำเขื่อนก็สิน้อยคักเนาะเนาะ สิมีน้ำบ่น้อ สิมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคบ่น้อนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเฮา ก็คือ FC Winya โทรไปนะครับนะ ก็ขอเอ่ยชื่อเพิ่นจักหน่อยนะครับ ผู้หมวดรังสรรค์เนาะนะครับ เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ สพอ เขื่อนอุบลรัตน์เฮานะครับ เพิ่นแจ้ง Winya ไปบอกว่า มื้อนี้ทางอำเภอ ทางเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นได้ปิดสปิลเวย์ น้ำที่ว่าเพิ่นระบายออกมาตั้งแต่เป็นเดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องติดตามคลิปต้อง Winya ก็สิฮู้เนาะว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้นบ่ได้ระบายเขื่อน ระบายน้ำช่วงสปิลเวย์นะครับ ว่ามื้อนี้เขาเจ้าสิปิดแล้ว ปิดแล้ว แล้วก็สิมีการนำปลาคืนถิ่น หมายถึงว่าตอนสิเปิดสปิลเวย์มาปลาขึ้นมา โอ้ยนะครับ เป็นก้อนก้อนอยู่นะครับ เป็นก้อนก้อน แล้วก็ปลาน้อยปลาใหญ่แล่นยั่วๆอยู่นะ ทีนี้ Winya ก็เลยมาติดตามว่าเขาเจ้าปิดน้ำปุ๊บนี่ ปลามันสิน้อยสิหลายปานใด แล้วก็หน่วยงานกรมประมง หน่วยงานทั้งไฟฟ้าแน่ ทั้งอุบลรัตน์เฮานี่ หน่วยงานของหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อร่วมไม้ร่วมมือกัน แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นก็สิมองเห็นความ เขาเอิ้นนะ ความอุดมสมบูรณ์ของปลาเขื่อนอุบลรัตน์เฮา หรือลำน้ำพองเฮานั่น มันยังมีหลายอยู่นะครับ บางพันธุ์ปลามันก็สูญพันธุ์ไปแล้วก็มี บ่ค่อยมีแล้วก็มีนะครับ Winya ก็เลยบอกว่า อยากมาติดตามให้พี่น้องเบิ่งว่าการจับปลาคืนถิ่น หมายถึงว่าปลาสิขึ้นมาสู่ลำน้ำแม่นบ่นะครับ มันก็สิไปตกค้างอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงใดนั่น ที่พาไปเบิ่งนะครับนะ นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปีนี้น้อยมากนะ น้อยมาก นี่เบิ่งสังเกตตรงแพ พี่น้อง ปกติน้ำสิอยู่นี่ พุ้นเด้ เห็นปะ เดี๋ยวนี้แห้งเลยนะครับ น้ำแห้งมากเนาะ ซึ่งก็น้ำลดลงเยอะ จาก 178 180 182 ลดลงมาเป็นเมตร 2 เมตรพุ้นนะครับนะ โอ้ น้ำลดลงหลายนะครับนะ เอา เดี๋ยวไปดูว่า จุดใดนะครับ ที่เขาเจ้าปล่อยน้ำช่วงนั้น รู้สึกว่าเป็นบานที่ 3 เนาะ หมายเลขช่องที่ 3 เนาะ เป็นเรือระบายน้ำนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปีนี้น้อยนะ ไปดูนะครับว่าการปิดสปิลเวย์นั้นเพิ่นปิดเป็นที่เรียบร้อยยังนะครับ อาจจะปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นลง คือทางหน่วยงานของทางกรมประมงเองและ คปฟ. นะ เพิ่นก็ร่วมกันนะครับ แสดงสปิลเวย์เพิ่นปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาบ่ทันเนาะ เพิ่นสินำปลาคืนถิ่น หมายถึงว่านำปลาที่ว่าช่วงเปิดสปิลเวย์ปลาสิขึ้นมาอออยู่จุดนี้นะครับ พอปิดน้ำปุ๊บปลาก็สิยังตกค้างอยู่ตรงนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับ เพิ่นก็สิปล่อยไป ปล่อยคืนถิ่น หมายถึงปล่อยลงน้ำลำพอง เพื่อให้ปลาแพร่พันธุ์กันต่อไปนะครับเนาะ ก็ตัว Winya เองก็ได้เข้าไปประชุมกับทางกรมไฟฟ้าเพิ่น ทางหน่วยงานกรมประมงเพิ่นนะครับ ก็บอกว่าปลาเขื่อนอุบลรัตน์เฮาสูญพันธุ์ไปหลาย ไปหลายอย่างนะครับ ที่สูญพันธุ์ไปนะครับ เพิ่นสิอนุรักษ์เอาไว้ อนุรักษ์พันธุ์ปลาลำน้ำพองหรือเขื่อนอุบลรัตน์เฮาไว้นะครับ ก็เรื่องการปล่อยปลานะครับ ฝากถึงพี่น้องที่ปล่อยปลา หนึ่ง ปลานิลนะครับ เพิ่นบ่ให้ปล่อยลงน้ำลำพองละตัวเขื่อนนะครับ มันสิไปทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่าไปกินปลาน้อยนะครับ ปลาดุก ปลาดุกอุยแบบนี้นะครับนะ เพิ่นก็บ่ให้ปล่อยลงน้ำลำพองหรือเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ มันเป็นปลาที่ไปกินปลาน้อย ทำให้ลูกปลาสูญพันธุ์ไปได้เนาะครับนะ ตอนนี้หน่วยงานของทางกรมประมงหรือหน่วยงานของ กฟผ. ได้ร่วมมือกันนะครับ กำลังนะครับ กำลังสิจัดการนะครับเนาะ กำลังจัดการนะครับ นี่ครับ ช่องสปริงเวย์ช่องนี้ที่เขาเจ้าเปิดระบายน้ำลงไป แต่ Winya มาบ่ทันนะครับ มันปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะ ก็สิปิดแต่เช้า อาจสิว่า หนึ่ง ทางหน่วยงานของกรมประมงเอง และการไฟฟ้า แล้วก็หลายๆ หน่วยงานนะครับ เพิ่นก็สิมีความคิดเห็นว่าถ้าปิดสวย การระบายปลาลงไป การสูบน้ำออกจากตรงนี้ ถ้าน้ำหลายสิจับบ่ได้นะครับ มันสิจับบ่เบิด แต่พี่น้องสังเกตบ่ที่แนมเห็นอยู่นะ ปลาทั้งเบิดเลยครับนะ ที่ลอยเป็นแพเนี่ยคือปลาทั้งเบิดนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ทางกรมประมงเพิ่นก็ได้ประชุมมื้อนั้น Winya เองเข้าประชุมร่วมกับเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าปลาที่แล้วจับไปทั้งเบิดนะครับ ที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั้นได้ 10 กว่าตันนะครับ 10 กว่าตันนะครับ ปีนี้ก็คิดว่าบ่แพ้ของปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็สิพอๆ กันนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya ก็มีข้อมูลสิมาอธิบายบรรยายให้พี่น้องฟัง ที่เฮามองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือปลาทั้งหมดนะครับ อยู่หั่นเห็นปะ พี่น้องลองคิดเบิ่ง ปลาขนาดเฮาแนมไปยังเห็นขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งกันนะ เห็นบ่น้อพี่น้องนะครับ มืดตึ๊บเขียวๆ นี่แม่นเบิดนะครับ ดำๆ เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยนะครับ ทางนั้นก็เป็นของหน่วยงานของประมงเพิ่นนะครับ เพิ่นสิจับปลาปล่อยคืนนะครับ แล้ว อส. อาสาต่างๆ จิตอาสาเพิ่นก็มาร่วมนำหลายหน่วยงานนะครับ ถ้าลำพังที่ว่าเฉพาะกรมประมงเองก็กำลังเฮาสิบ่พอ การลากอวนนี่ อวนเห็นบ่ อวนแดงๆ เห็นบ่ครับ อวนแดงๆ ที่วางอยู่นะ นั่นก็อวนบ่ผืนน้อยนะ เพิ่นต้องมากั้นลากคืนให้เบิดนะครับ ก็มีประชาชนที่มาร่วมเบิ่งนะครับ มาร่วมเฝ้าเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าก็สิมีการจับปลาตัวนี้คืนถิ่นแล้ว ทีนี้ส่วนที่เหลือก็คือ หลังจากนั้นก็มีประชาชนนะครับ ผู้สินำอุปกรณ์เครื่องมือลงไปจับปลานะครับ เพื่อเอาไปเป็นอาหารนะครับ ก็เพิ่นทางก็ไฟฟ้าเอง ทางเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเองก็ได้ให้ประชาชน พี่น้องประชาชนลงไปจับเพื่อไปเป็นอาหารได้เนาะครับเนาะ แต่ Winya มองอยู่จุดนี้ อยู่จุดนั้นก็บ่น้อย อยู่จุดนี้ก็บ่น้อยปลานะครับเนาะ มากมายเลยทีเดียวนะครับ พุ้น อออยู่พุ้นนะครับ ช่องนี้ครับ มันเปิดอยู่ช่องนี้ เสียดายมาบ่ทันนะครับ มันปิดไปแล้วเนาะ นะครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะ ซูมไปเบิ่งไกลๆ เนาะ เบิ่งปลาด้วยเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะ นะครับ ผมว่ามันบ่แล้วง่ายเด้ครับ เพราะว่าทางหน่วยงาน ทั้งเขื่อนเองและกรมประมงและหน่วยงานของรัฐต่างๆ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ. เขื่อนอุบลรัตน์เฮา เพิ่นก็ได้มาร่วมรักษาความสงบนะครับ เพราะว่าประชาชนรู้ข่าวสิมาหลายเติบเลยล่ะ คนนี่บ่ต่ำกว่า 200-300 คน ถึง 500 คน บางปีเป็นพันนะครับ คนที่มาหาปลาอยู่จุดนี้นะครับ แต่ก็มาเป็นกำลังใจให้กันก็หลายนะครับเนาะ Winya ว่ามันก็เป็นสิ่งดีนะครับ ที่จะปลาเหล่านี้คืนสู่ถิ่นเดิม ปลาเป็นหยังจั่งขึ้นมาอยู่จุดนี้ พี่น้องอาจสิสงสัยเนาะ อย่าลืมว่า ครับผม ครับ อย่าลืมว่า น้ำเขื่อนปล่อยลงไปแม่นบ่ ตอนปล่อยแรกๆ น้ำเขื่อนมันสิแดงจักหน่อยช่วงนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำจากลำน้ำพอง ลำน้ำชี ลำน้ำพะเนียง ลำน้ำหลายๆ สาย สายเล็กสายน้อย ไหลลงมาเขื่อนอุบลรัตน์ มันก็เป็นสีแดงๆ พอปล่อยปุ๊บลงไปนี่ ปลาอยู่ใต้เขื่อนก็คือลำน้ำพอง ได้กินนะ ได้น้ำใหม่ เพิ่นก็พากันออกมา แตกตื่นออกมานะครับเนาะ มาขึ้นมาจุดนี้คือพฤติกรรมของปลาหรือธรรมชาติของปลาเนี่ย คันได้น้ำใหม่เพิ่นสิปีนแม่นบ่ ก็คือจั่งนำไฮ่นำนาเฮานี่ นำไฮ่นำนาเฮานี่ เห็นบ่พี่น้อง พอฝนตกไปเนี่ย น้ำไหลจอกๆ มันสิขึ้นมาเบิดนำไฮ่นำนาเฮา เห็นบ่ มาวางไข่ เพื่อวางไข่ มาผสมพันธุ์วางไข่เนาะ อันนี้คือกันครับ เพิ่นก็สิขึ้นมานำน้ำ ขึ้นมา เพื่อสิไปแพร่พันธุ์ออกต่อไป แม่นบ่ ก็เพื่อสิให้ชาวบ้านหาอยู่หากินกันต่อไปเนาะ มันก็สืบพันธุ์กันต่อไปนะครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตของปลานะครับ แต่บัดนี้ทางกรมประมงและเขื่อนอุบลรัตน์เฮาและการไฟฟ้า กฟผ. เฮาก็เห็นความสำคัญนะครับ ความสำคัญของการแพร่พันธุ์ของปลา หรือการสืบพันธุ์ปลา เพาะพันธุ์ปลา ขยายพันธุ์ออกไป แล้วมื้อนั้น Winya ได้เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานของ กฟผ. เองเนาะครับ เพิ่นก็บอกบรรยายให้ฟังว่า เราจะอนุรักษ์ปลาพื้นบ้าน ปลาอีสานบ้านเฮาเนี่ย ปลาน้ำจืดเฮาเนี่ย นะครับ มันสูญพันธุ์ไปมากแล้ว เราจะทำยังไงสิคืนเอาปลาซุมที่สูญพันธุ์มาได้ พยายามครับ พยายามเฮ็ดอยู่ เพิ่นก็บอกอยู่นะครับเนาะ แต่พี่ Winya ก็เลยบอกว่า หลายๆ หน่วยงานก็ซอยกันนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นน้ำ การรักษาดูน้ำ รักษาน้ำบ่ให้เสียบ่ให้เน่าเนาะ ปลามันสิสูญพันธุ์ไป แล้วถ้าคู่มื้อมันก็ โอ้ หลายอย่างนะครับ มันมี เอิ้นว่า มันมีสิ่งประกอบหลายๆ อย่างเนาะ ที่เฮ็ดให้น้ำเฮาเสียต่างๆ ไปนะครับเนาะ นะครับ ก็รู้สึกว่ามื้อนี้สิเบิดมื้อพุ้นล่ะ ฮอดค่ำพุ้นล่ะนะครับเนาะ เพราะว่า <laughs> ตั้ง 9 โมงเอง เพิ่นก็เฮ็ดงานบ่ทันแล้ว เพิ่นฮอดสิปิดน้ำ น่าสิปิดประมาณ 8 โมงนะ โอ้ย ปลามันแล่นนะครับเนาะพี่น้อง ที่แนมเห็นนี่คือปลาเบิดนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เฮาแนมอยู่มุมสูงขนาดนี้ประมาณ 40-50 เมตร แนมลงไปนี่ เห็นปลาขนาดนั้นนะครับพี่น้อง แต่พี่น้องว่าถ้าจับขึ้นมาลากอวนขึ้นมา มันสิหลายส่ำใด เอา เพิ่นสิลากอยู่สองรอบหรือสามรอบนะครับ แล้วก็สิเปิดให้พี่น้องประชาชนนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาจับปลาไปเป็นอาหาร คือเพิ่นบ่อยากให้ปลาตกค้างอยู่จุดนี้นะ บางทีก็ตายเกลื่อนนะครับ ประชาชนพี่น้องมาจับไปบ่เบิด มันก็ตายเกลื่อนตายนะครับ มันน่าเสียดายนะครับ ผู้อยู่เทิงเขาเจ้าหากันอยู่เด้ปลาน่ะ เห็นปะพี่น้อง ผู้เขาเจ้าย่างเขาเจ้าหาปลาตกค้างนี่ ปลาตกค้างเนาะ นะครับ ส่วนสิสูบน้ำออกเบิด พี่น้อง โอ้ย หลายครับ เนาะ โอ้ย ปลามันก็หลายนะครับ น้ำก็คิดว่าน่าสิ พู้นล่ะครับ เป็นบ่าย 2 บ่าย 3 โมง จั่งสิเสร็จสมบูรณ์เนาะ ปลา เขาเจ้าก็เฮ็ดดี เฮ็ดเป็นรางน้ำ เพื่อไปปล่อยปลานะครับเนาะ เป็นรางน้ำ ท่อลงไปพู้นนะครับ ลงสู่แม่ลำน้ำพอง เห็นปะนะครับ นะครับ Winya พาเที่ยวก็ยังมาเกาะติดนะครับ โอ้ย พู้นน่ะ ปลาเห็นปะ แล่นพากๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ ให้เขาเจ้าเฮ็ดหยังเรียบร้อย หรือว่าก่อนจับปลาแล้ว ลากปลาแล้ว เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามันยาว Winya สิตัดเป็นตอนๆ ไป คืออยากให้เห็นบรรยากาศอีหลีอีหลอ บ่แม่นตัดปั๊บปั๊บปั๊บไปต่อ ตัดต่อตัดต่อเนาะ มันก็สิบ่ได้เป็นเนื้อหาสาระ ให้ได้เห็นอีหลีนะครับ กับบรรยากาศ อ่ะ ไปเบิ่งทางหน้าเขื่อนบาดนี้ น้ำเขื่อนปีนี้คือน้อยแฮงแท้นะครับ นี่ตัวสันเขื่อนก็มีพี่น้องประชาชนมาชม แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ผู้เพิ่นดูแลอยู่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำเขื่อนน้อยมากปีนี้นะครับ พี่น้องสิสังเกตจุดนี้ คันน้ำเขื่อนน้อยจั่งซี้ น้ำสิพอใช้บ่น้อนะครับ น่าเป็นห่วงนะครับ จุดนี้ ว่าถ้าฝน ภาวนาให้ฝนตกช่วงเดือนกันยา ตุลา นี่วันที่เท่าไหร่ 23 ติ 23 สิงหา 23 กันยานี่นะครับ เดือนนี้คือเดือนตุลา ไอ้สิงหาเนาะ สิงหานะครับ สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา เบิดฝนเด้ พฤศจิกานี่นะ ตุลานี่ปลายฝนต้นหนาวเนาะ นี่เบิ่งดูครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ บ่น้อยเด้ กว้างบึ้ง แม่นแท้แม่นช่วงน้ำหลายๆ พี่น้อง พี่น้องสิเห็นน้ำขาวจันทร์พานไปเบิด เต็มเบิดเด้ ในโซนนี้นะครับ ตรงพุ้นสะพานเนาะ ที่สะพานเต็มไปเบิดเลยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับนะ แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็หน้าฝนส่งน้อยแท้ปีนี้นะครับ เขาเจ้าอาจสิมีเหตุผลนะครับ การเก็บกักน้ำ เก็บกักกักน้ำนะครับ อาจสิพอประมาณนะครับ บ่อยากให้ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอยู่เหนือเขื่อนก็ได้เนาะ คือเหตุผลหรือว่าสิ่งจำเป็นนะครับ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดเนาะนะครับ ว่าถ้าน้ำมันหลายเกินไปนะครับ อาจจะไปท่วมพี่น้องประชาชนอยู่เหนือเขื่อน บ่ว่าสิเป็นอำเภอบ้านฝาง อำเภอหนองเรือ อำเภอโนนสังนะครับ และอำเภอภูเวียงนะครับ อาจสิเป็นมีผลกระทบท่วมไปสูงสุดฮอดอำเภอภูเวียงพุ้นล่ะนะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เห็นบ่ ช่วงปีน้ำท่วมพี่น้อง 182 นี่ มรทก ml มิลลิลิตรนะ นี่มิลลิเมตรบ่นะครับ ปีที่แล้วปีมันขึ้นแฮงๆ เห็นบ่พี่น้อง การน้ำท่วม เห็นบ่ เลยกำหนดที่มันล้นเข้าไปอำเภอโนนสังนะครับ อำเภอโนนสังเนาะ นะครับ บรรยากาศเนาะ ที่พี่น้องเห็นคลองหลักๆ อยู่บ่แม่นหยังเด้ครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นทุ่นนั่นน่ะ เป็นทุ่นที่ห้ามประชาชนเข้าไปในจุดนั้นนะครับนะ บ่ให้พี่น้องรุกล้ำเข้าไปในเขตจุดนั้นนะครับ บ่ มันก็สิอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะครับ มื้อนั้นทาง กฟผ. เขาได้เชิญ Winya พาเที่ยวลงไปชมนะครับ ไปชมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ลอยน้ำนะครับ อยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเนี่ย โอ้ อยู่หลังพระใหญ่พุ้นนะครับ อยู่จุดนั้นนะ แต่ยอมรับว่าปีนี้น้ำแห้งอีหลีนะครับ แห้งมากเลยนะ ลดลงมากเลยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาอาจสิผิดหวังว่า โอ้ย น้ำคือบ่มีเนาะ อาจจะมีเหตุผลของเขาเจ้าว่าน้ำกักไว้หลายเกินไป มันสร้างความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนหรือไม่นะครับ ถ้าท่วมหลายไปก็จะไปท่วมข้าว ท่วมน้ำ ท่วมไฮ่ ท่วมภูเขาเจ้าทางนั้นหรือไม่ บ่ทันทราบรายละเอียดเนาะ Winya ก็บ่ทันมีข้อมูล แต่บ่งบอกเลยว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ด้านเขื่อนทางด้านบนนี่น้ำใสนะครับ ใสเข้มข้นใสเลย น้ำใสนะ บริเวณนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ นะครับพี่น้อง Winya กะขอบคุณเอฟซี Winya เองนะครับ ผู้หมวดรังสรรค์เนาะนะครับ เพิ่นได้แจ้งข่าวให้ Winya ทราบข้อมูลต่างๆ เนาะ ที่ปิดสปรินเวย์มื้อนี้ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบอกให้ Winya หาแหให้แน่นะครับ <laughs> หาสิมาหว่านแห เอาปลา <laughs> นะครับ ก็มันบ่มีแล้วเนาะพี่น้อง เฮาเป็นคนหากินเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิไปยืมไผเนาะ นะครับ นี่บรรยากาศนะครับเนาะ อ่ะ เหนือเขื่อนไปเบิ่งใต้เขื่อนบัดนะครับ บรรยากาศใต้เขื่อนครับ เนี่ยเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเนาะครับเนาะ ครับ พู้นนะครับ แต่ว่าช่องผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่นก็ยังเปิดอยู่บ่เซาคือเก่ากันนะครับนะ พี่น้อง เห็นอยู่นี่มีแต่ปลาเด้ เป็นแพอยู่นี่แม่นปลาเด้นะครับ เป็นแพปลาเบิดเนี่ย พุ้นเห็นปะ ก้อนกึมลืมกึมลืมอยู่เห็นปะ แม่นเบิดเด้นะครับ ขนาดอยู่สูงๆ เด้นี่ นั่นผู้หาก็หา <laughs> ครับ ทางจิตอาสาเพิ่นก็มาร่วมนำ แล้วก็ทางกรมประมงเพิ่นก็ร่วมหลายๆ หน่วยงานนะครับ ก็ กฟผ. เองเพิ่นก็ดีนะครับ โครงการแบบนี้ Winya ว่าดีนะครับเนาะ นะครับ ดีนำ เห็นดีใจนำนะครับ เพิ่นบ่ปล่อยปละละเลยนะครับ ทางกรมประมงเองเพิ่นก็บ่ปล่อยปละละเลย ว่าปลาแล้วแต่สิเป็นใดนะ เขาเจ้าก็ยังห่วงอยู่ว่าปลามันสิสูญพันธุ์ เพิ่นก็มื้อประชุมเพิ่นก็เว้าอยู่เต็มคำว่า เพิ่นสิพยายามรณรงค์ให้ปลา พันธุ์ปลาหรือปลาพันธุ์ที่หายากที่สูญพันธุ์น่ะ เพิ่นพยายามสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้มันคืนมาเนาะ ให้น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เกี่ยวกับน้ำนำครับ น้ำบ่เน่าบ่เหม็น น้ำบ่เสีย มันก็ปลาก็สิแพร่พันธุ์กันหลายต่อไป แต่กี้ Winya จำได้ว่าปลาหมูปลาหยังอยู่นำลำน้ำพอง ปลา ปลาหยังหลายๆ แต่กี้เนาะครับ สมัยแต่กี้เนาะ เป็นเด็กน้อยเคยไปใส่เบ็ด มีปลาเฮาบ่เคยเห็นก็เห็น ปลาฮากกล้วย ปลาหลด ปลาหลาด อิหยังต่างๆ แต่กี้มากมายนะครับ ปลาที่เฮาบ่เคยเห็น ปัจจุบันนี่น้อย ร่อยหรอลงไปนะครับ มันก็หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างองค์ประกอบ หนึ่ง คนก็หากินหลายขึ้น แล้วก็แต่กี้หากินซื่อๆ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้อาจสิหาขายเป็นพุทธพาณิชย์ไปเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง อ่ะ Winya พาเที่ยวขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับว่า คลิปต่อไปนะครับ คอยมาติดตามเบิ่งว่าเขาเจ้าจับปลา ปลาหลายส่ำใด ปลาน้อยส่ำใด มีปลาอิหยังใหญ่ๆ โตๆ มโหฬารบ่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็สิจับภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็สิเกาะติดสถานการณ์อยู่เบิดมื้อนะมื้อนี้ครับ ถ้าพี่น้องสนใจติดตามคลิปในเฟซบุ๊ก Winya ทอง ทองบาง หรือ Winya แฟนเพจนะครับเนาะ ในช่องยูทูบ Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ